สวัสดีครับก็อยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับ และก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยครับโดยแอดไปที่ RBT1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย RBT1488 หรือถ้าใครไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ในกลุ่มครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีความแม่น 1,000,000% ครับเน้นถอนไม่เน้นฝากหากทุกท่านอยู่กลุ่มอื่นเสียมากกว่าได้ลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับได้มากกว่าเสียแน่นอนและสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่25มีนาคมครับเราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง3คู่ด้วยกันครับจะเป็นศึกฟุตบอลยูโรทั้ง3คู่เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับสเปนเปิดบ้านพบกับนอร์เวย์คู่นี้คิกออฟกันในเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับคู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม A ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับซึ่งในกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยสเปนสกอตแลนด์ไซปรัสนอร์เวย์จอร์เจียสเปนเป็นทีมอันดับ10ของโลกครับส่วนนอร์เวย์อยู่อันดับที่43ของโลก คู่นี้เคยเจอกันมา4ครั้งครับและเป็นทางฝั่งสเปนนะครับที่เอาชนะไปได้3ครั้งและเสมออีก1ครั้งเกมล่าสุดนะครับนอร์เวย์เปิดบ้านเสมอกับสเปน 1-1 ก่อนหน้านั้นเตะในบ้านสเปนนะครับสเปนเอาชนะไปได้2-1ก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2003 นอร์เวย์เปิดบ้านแพ้กับสเปน 3-0 และก่อนหน้านั้นนะครับสเปนเปิดบ้านเอาชนะนอร์เวย์มา 2-1 ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของสเปนนะครับชนะไป 5 เสมอไป 3 แพ้ไป 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดในศึกฟุตบอลโลกบุกไปเสมอโมร็อกโกมา 0-0 และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปแพ้กับญี่ปุ่นมา 2-1 และเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านตัวเองนะครับเสมอกับเยอรมันมา 1-1 และก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านถล่มคอสตาริกามา7-0 ส่วนนอร์เวย์นะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป 6 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 2 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอฟินแลนด์ 1-1 และก่อนหน้านั้นนะครับบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์มา 2-1 ในฟุตบอลรายการเดียวกันครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับสเปนยิงไป 19 เสียไป 8 ผลต่างบวก 11 เฉลี่ยยิงได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนนอร์เวย์ยิงไป 21 เสียไป 9 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยยิงได้ 2.1 ลูกต่อเกมครับ เราไปดู 11 ตัวจริงที่ติดทีมชาติมาของทางฝั่งสเปนครับผู้รักษาประตูครับเกป้าอาริสบาลากากองหลัง 4 ตัวครับอเรคันโดบันเดไอเมริกลาป็อกอินิโกมาติเนสและดานิคาบาคานกองกลางครับกาบี้โรดิโกเอนันเดสดานิเอลเซบายอสเฟอร์นันเดสกองหน้าครับดานี่โอโมยาโกอัสปาร์ตและนิโกวิลเลียม ส่วนตัวเจ็บมีคลาวเมราโนส่วนทางด้านนอร์เวย์ครับออจานฮายอสผู้รักษาประตูหลัง 4 ตัวครับบิเกอร์เมริงสเตฟานสตรานเบิร์กเลโอออสติกาดและจูเลียนไลซันส่วนกองกลางครับเฟรสลิกอัลสเนสมอร์เตนทอสบี้มาร์ตินโอดิกาดกองหน้าครับอเล็กซานเดอร์ซอรอสมัตโมเลอร์ดารีโมฮัมเหม็ดเอลยูนุสซีส่วนคริสโตเฟอร์เอเยอร์กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลาป่วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจกันสักนิดนึงครับซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเปิดให้เจ้าบ้านสเปนต่อไปที่ลูกควบครึ่งและสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับเจ้าบ้านทีมชาติสเปนครับพวกเขาเพิ่งเปลี่ยนตัวกุนซืออย่างหลุยเอนิเก้มาเป็นหลุยเดลาฟูเอนเต้มาคุมทีมลงสนามเป็นเกมแรกครับแถมแดนกลางยังไม่มีเปรตตี้อีกด้วยส่วนฝั่งทีมเยือนนอร์เวย์ครับเกมนี้ต้องขาดกองหน้าฝีเท้าฉกาจอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ที่ถอนตัวออกไปส่งผลให้แดนหน้าของพวกเขาลดประสิทธิภาพลงไปอย่างมากเลยทีเดียวครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งรองดีกว่าครับเพราะมองว่าสเปนก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่มาครับระบบและเทคนิคก็ต้องปรับกันอีกเยอะเลยครับจะให้โชว์ฟอร์มเทพเลยก็คงจะยากครับแถมนอร์เวย์ก็มีทรงบอลที่ดีเช่นกันครับเกมนี้น่าจะสู้กับทางสเปนได้สนุกแน่นอนครับเพราะถ้าหากแพ้ก็คงไม่ขาดครับดังนั้นอยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับให้เลือกรองไปที่นอร์เวย์ในเรทลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงนอร์เวย์แพ้สเปน1-2ครับ คู่ที่ 2 เราไปดูกันที่สกอตแลนด์พบกับไซปรัสครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเรา และคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ในกลุ่ม A ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับในกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยสเปนสกอตแลนด์ไซปรัสนอร์เวย์จอร์เจียสกอตแลนด์เป็นทีมอันดับ 42 ของโลกส่วนไซปรัสเป็นทีมอันดับที่ 110 ของโลกครับคู่นี้เคยเจอกันมา 3 ครั้งครับและเป็นฝ่ายสกอตแลนด์ที่เอาชนะไปได้ทั้ง 3 ครั้ง เกมล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายสกอตแลนด์บุกไปเอาชนะไซปรัสมาได้2-1 และเกมในบ้านล่าสุดของสกอตแลนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะไซปรัสไปได้2-1 ก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อปี 2011 สกอตแลนด์บุกไปเอาชนะไซปรัสมาได้2-1 ครับ ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของสกอตแลนด์ครับชนะไป 4 เสมอไป 3 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับตุรกีมา2-1 และเกมล่าสุดในบ้านเมื่อวันที่ 25 เดือน 9 นะครับสกอตแลนด์เปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์มาได้2-1 ส่วนไซปรัสนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะไป 3 เสมอไป 3 แพ้ไปอีก 4 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะอิสราเอลมาได้3-2 และก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านแพ้กับบัลแกเรียมา2-0 ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับสกอตแลนด์ยิงไป 16 เสียไป 13 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยยิงได้ 1.6 ลูกต่อเกม ส่วนไซปรัสนะครับยิงไป 9 เสียไป 16 ผลต่างลบ 7 เฉลี่ยยิงได้ 0.9 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดู 11 ตัวผู้เล่นที่ติดทีมชาติมาของสกอตแลนด์นะครับผู้รักษาประตูแองกัสกันกองหลังครับดีแลนเทนี่แกลนแฮนลี่ไรอันพอร์เทสกองกลางครับแอนดรูโรเบอร์สันสจวตอาร์มสตรองคันรัมแม็กเกเกอร์จอห์นแม็กกินแอรอนฮิกกี้กองหน้าครับเชอดัมไรอันคริสตี้ ส่วนทางไซปรัสนะครับ 11 ตัวผู้เล่นที่ติดทีมชาติมา ผู้รักษาประตูเกเกอร์สไมล์กองหลังครับ มาริออส อันโตนิเดส วาเลนติน โรเบิร์ตส คอนสตานตินอส ไลฟิส นิโคซัน โออันนู กองกลางครับ เกียร์ติส คาสตานอส ชาลาลัมบุส คาราลัมบอส คิเรียดู กองหน้าครับ รอยซอส ลอยซู สกอตฟรอฟ โยอานิส ปิตตัส เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจกันสักนิดนึงครับ ซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเปิดให้เจ้าบ้านสกอตแลนด์ต่อไปที่ลูกครึ่งควบ 2 และสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ เจ้าถิ่นสกอตแลนด์ครับขุมกำลังแข็งแกร่งใช้ได้มีผู้เล่นชื่อดังที่ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกหลายรายครับ ผ่านเกมที่เข้มข้นมาเยอะกว่าทางฝั่งไซปรัสครับ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ค้าแข้งอยู่ในลีกเล็กๆภายในประเทศตัวเองเท่านั้นครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ 2 แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะสกอตแลนด์นั้นแข็งแกร่งกว่า แม้จะไม่ใช่ทางบอลลุกที่เต็มที่แต่ขุมกำลังพวกเขาก็เหนือกว่าไซปรัสเยอะเลยทีเดียวครับ เกมนี้เชื่อว่าสกอตแลนด์จะได้บทเอาชนะทีมเยือนเก็บชัยชนะประเดิมเกมแรกได้อย่างแน่นอนครับ อยู่ฝั่งทีมต่อดีที่สุดครับ ฟันธงสกอตแลนด์เอาชนะไซปรัส2-0 จัดไปครับ คู่สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันที่อาร์เมเนียเปิดบ้านพบกับตุรกีครับ คู่นี้คิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้เป็นการเตะกันในกลุ่ม D ของศึกฟุตบอลยูโรนะครับ ซึ่งในกลุ่มก็จะประกอบไปด้วยอาร์เมเนีย เวลส์ ตุรกี ลัตเวีย โครเอเชีย อาร์เมเนียเป็นทีม 95 ของโลก ส่วนตุรกีเป็นทีมอันดับ 44 ของโลกครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้งครับ และเป็นฝ่ายตุรกีที่เอาชนะไปได้ถึง 2 ครั้ง เกมล่าสุดนะครับ ตุรกีเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียมาได้ 2-0 ก่อนหน้านั้นนะครับ เมื่อปี 2008 อาร์เมเนียเปิดบ้านแพ้กับตุรกีมา 2-0 ฟอร์ม 10 นัดรวมทุกรายการของอาร์เมเนียครับ ชนะไป 2 เสมอไป 1 แพ้ไปถึง 7 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดครับบุกไปแพ้อาร์เมเนียมา 2-0 และเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านแพ้กับยูเครนมา 5-0 ครับ ส่วนตุรกีนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะไป 6 เสมอไป 1 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสาธารณเช็กมา 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปแพ้หมู่เกาะไฟโรมา 2-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดอาร์เมเนียยิงไป 7 เสียไป 30 ผลต่างลบ 23 เฉลี่ยยิงได้ 0.7 ลูกต่อเกม ส่วนตุรกีนะครับยิงไป 25 เสียไป 13 ผลต่างบวก 12 เฉลี่ยยิงได้ 2.5 ลูกต่อเกมครับ เราไปดูเงื่อนไขของทางธุรกิจกันสักนิดนึงครับ ซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเปิดให้ทีมเยือนอย่างตุรกีต่อไปที่ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ และสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ต้องบอกว่าเกมนี้ตุรกีดูเหนือกว่าคู่แข่งมากโขเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะในเรื่องขุมกำลัง ที่รอบนี้แข้งตัวหลักที่เล่นอยู่ในยุโรปต่างตบเท้าเข้ามารับใช้ทีมชาติทั้งหมดเลยครับ จึงมั่นใจว่าเกมนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือถ้าเล่นผิดฟอร์มไปเอง โอกาสบุกไปถลุงคู่แข่งก็ถือว่าโอกาสสูงมากเลยล่ะครับ ขณะที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เมเนียนอกจากจะเสียเปรียบเรื่องของตัวผู้เล่นชัดเจน แล้วดันตกเป็นรองในเรื่องของฟอร์มการเล่นอีกด้วยครับ เนื่องจาก 7 นัดล่าสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับแถมที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเรื่องปาชัยไปถึง 6 นัดอีกด้วยมองดูแล้วย่ำแย่แบบนี้น่าจะไม่แปลกใจเลยครับที่จะแพ้คาบ้านแบบสู้ไม่ได้นะครับเกมนี้ให้เลือกต่อตุรกีในเรท 1.25 ได้เลยครับฟันธงตุรกีเอาชนะอาร์เมเนียได้3-0 จัดไปครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกรองนอร์เวย์ลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่2ต่อสกอตแลนด์ลูกครึ่งควบ2และคู่ที่3ต่อตุรกี1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ